ปัจจุบัน ชาวสุพรรณบุรีมีผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นในทุกกลุ่มวัย โดยเฉพาะโรคที่เกิดจากพฤติกรรมของประชาชนเอง ที่เรียกกันว่า เอ็น ซี ดี หรือกลุ่มโรคไม่ติดต่อ ได้แก่ โรคเบาหวาน ความดันสูง โรคอ้วน โรคมะเร็ง โดยเฉพาะกลุ่มโรคเบาหวานและความดันสูง ยังมีผลทำให้เจ็บป่วยด้วยโรคหัวใจ โรคไต โรคหลอดเลือดสมองตามมาอีกด้วย จากความเจ็บป่วยดังกล่าว มีผลทำให้ชาวสุพรรณบุรีมารับการรักษาที่โรงพยาบาลทุกแห่งในจังหวัดสุพรรณบุรีเพิ่มมากขึ้น โดยโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชเอง มีผู้ป่วยมารับการรักษาเพิ่มสูงขึ้นทุกปี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผู้ป่วยนอกมารับการรักษาเฉลี่ยสูงกว่า สามพันหกร้อย คนต่อวัน ขณะที่ผู้ป่วยในที่รักษาตัวในโรงพยาบาลเฉลี่ยกว่า หกร้อยแปดสิบ คนต่อวัน นำมาซึ่งค่าใช้จ่ายในการจัดการบริการสุขภาพที่สูงขึ้นทุกปี โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชมีค่าใช้จ่ายในการบริการสูงกว่า สองพันหกร้อย ล้านบาท ซึ่งถ้านำข้อมูลสุขภาพของชาวสุพรรณบุรีมาวิเคราะห์ จะพบว่าปัจจุบันอายุเฉลี่ยของชาวสุพรรณบุรีอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดสองหก ปี น้อยกว่าอายุเฉลี่ยคนไทยที่อยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดแปด ปี ขณะเดียวกันพบว่าชาวสุพรรณบุรีเสียชีวิตจากโรคมะเร็ง โรคหัวใจ และโรคไตเพิ่มสูงขึ้น โดยโรคที่กล่าวมาสามารถป้องกันได้ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่เหมาะสมของประชาชนเอง ดังนั้นเพื่อให้ชาวสุพรรณบุรีมีสุขภาพดีอย่างยั่งยืน จึงต้องอาศัยความร่วมมือของทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคการเมือง การปกครองท้องถิ่น และภาคประชาชน ภาครัฐ โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุพรรณบุรี โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช มีแผนขยายบริการให้ครอบคลุมและมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น เช่น การพัฒนาบริการสู่การเป็นโรงเรียนแพทย์ สอนนักศึกษาแพทย์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ การให้บริการรักษาโรคซับซ้อน เช่น การผ่าตัดหัวใจและหลอดเลือด การรักษาโรคมะเร็งทุกชนิด รวมถึงการเปิดจุดบริการเป็นโหนด นอกโรงพยาบาล ทั้งในเขตเทศบาล และตำบลต่างๆในอำเภอเมือง เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่เข้าถึงการบริการพื้นฐานได้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น ภาคการเมืองและการปกครองส่วนท้องถิ่น มีส่วนช่วยในการกำหนดนโยบาย สนับสนุนให้ชุมชนในพื้นที่มีส่วนช่วยเรื่องการดูแลสุขภาพในโรคที่จำเป็น ที่สำคัญ การพัฒนาศักยภาพโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ให้สามารถดูแลรักษาโรคพื้นฐาน และโรคที่เป็นปัญหาของพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภาคประชาชน เป็นส่วนที่สำคัญที่สุด เพราะเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างสุขภาพอย่างยั่งยืน ตั้งแต่การบริโภคอาหารที่เหมาะสม ออกกำลังกายสม่ำเสมอ หลีกเลี่ยงสารเสพติด บุหรี่ แอลกอฮอล์ ตรวจสุขภาพตามกลุ่มวัยอย่างเหมาะสม โดยมีอาสาสมัครสาธารณสุข เป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนให้ประชาชนในพื้นที่ มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องในการดูแลสุขภาพ ทั้งยังมีส่วนช่วยในการดูแลสุขภาพในภาพรวม เช่น การร่วมบริจาคโลหิตให้โรงพยาบาล เพื่อนำไปใช้รักษาผู้ป่วยที่จำเป็นหรือฉุกเฉิน การเป็นบุคคลต้นแบบด้านการดูแลสุขภาพในพื้นที่ เป็นต้น ต่อจากนี้ไป ชาวสุพรรณบุรีทุกคนจะร่วมมือร่วมใจในการดูแลสุขภาพของตนเองและชุมชน โดยมีการสนับสนุนจากทั้งภาครัฐ ภาคการเมือง และการปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อให้ชาวสุพรรณบุรีทุกคนมีอายุยืนยาว สุขภาพแข็งแรง และเป็นจังหวัดต้นแบบของประเทศไทยในเรื่องการดูแลสุขภาพอย่างยั่งยืน